โอเค โย่ ผม Gin นะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Inazuma Eleven นะครับผมในภาคของ NDS นะ โอเค มาต่อกันเลย อ่านะ ต่อจาก part ที่แล้วนะผมที่เราชนะโรงเรียนสาคูหรือเปล่านะ โดนถล่มไป ยี่สิบ ยี่สิบ นะ โอเค The Team Begin นะ โอเค ไม่รู้ว่าแปลอะไรแปลว่าอะไรนะ โอเค เอนโดนะ โอเค ฮะ ไอหัวลิงนะ ผมจะเรียกว่าไอลิงนะครับผม จำชื่อมันไม่ได้นะ ไอพวกนี้คือแบบเป็นตัวไม่ค่อยสำคัญนะ แบบโดนลืมมากภาค ไอภาคแรกเนี่ย ไอซีซั่นแรกเนี่ย จะโดน จะโดนแบบโคตร โคตรสำคัญเลย ไอ ไอสองตัวเนี่ย แต่ว่าหลังๆเนี่ยคือแบบตัวกากนะ โอเค แล้วก็มันก็เอามาเป็นชูเด่นในภาคของ ของอะไรวะ ลืมนะ อ่า ลงนะ โอเค ก็อันเนี้ย โอ้โห นี่โกจินะ ก็โกจิก็ออกไปจากทีมอีกแล้วนะ ออกไปจากทีมนะผม ฮะ อ๋อ โกจิ ไม่สนนะ โกจิก็เพ่นนะครับผม โกจิก็ไม่อยากยุ่งนะฮะ เพราะแบบเจ้าตัวเหมือนมีความลับอะไรบางอย่างอยู่นะ โอเค เราก็ไม่ยุ่งนะ โอเคนะ โซเมกะก็มาบอกนะ โอเค เราควรจะไปกันได้แล้วนะ อ่าฮะ แล้วให้ผมไปไหนพี่ อ่า ผม ผม โอเค ผมขอมาออกครับผม ไปไหน อ๋อ โซเมกะก็มาบ่นนะ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งโกจิก็ได้นะผม เพราะแบบก็มีโซ โซเมกะอยู่ตั้งคนนะ อือฮึ ก็จริงอยู่นะที่มีโซเมกะอยู่นะ แต่ว่า โซเมกะก็อิจฉานะ อิจฉาโกจินะผมที่โกจิมันแบบไอ้นี่นะ โซเมกะเลยอยากตั้งใจครับผมอยากจะได้ท่าไม้ตายของตัวเองนะ โอเค แล้วให้เราไปไหนเนี่ย ขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอ แล้วผมไปไหนพี่ ผมหลงทาง อ๋อ ขึ้นไปหาผอนะ อ่า โอเค ผอกับ เอ่อ โค้ชนะ ก็คุยกันนะผม อ่า เราก็ไม่ควรไปเสือกนะ โอเค นี่ก็มาเรียกนะ เก โอ้โหย โห เนี่ย รถ รถไฟนะ เรียกรถไฟกันเถอะนะ ปาลงครับผม โอเค go to เอ่อ ที่ซ้อมนะ โอเค ลงมาครับผมเจอกับ เอ่อ ลูก ลูกของผอนะ โอเค ก็เมินนะ ไม่ โอเค ไม่เมินนะ โอเค มาคุยนะผม อ่า อ่านะฮะ โอเค แล้วก็ไปนะ อ๋อ ระบบ มันแนะนำระบบนิดหน่อยนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ โอเค พี่ พี่ โอ้ย พี่ พี่ โอ้ พี่ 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 โอเค อ่า ไปเลย ให้ผมไปไหนพี่ เอา อยู่ดีก็มาหาเรื่องเว้ย เอา ในเมื่อหาเรื่องมาต้องจัดหนักนะฮะ เอา เลี้ยงเนี้ย โห สี่สิบ พี่ เอช พี หมด อะไรฮะ ผมมีหัตถ์เทวะนะเว้ย หัตถ์เทวะ โอ้โห ครึ่งหลอด โห ทีพีน้อยมาก เก็บไปเลยโซเมกะ ยิงแบบเน้นๆเนี่ย รับได้มันรับไป โอเค โอเค เรียบร้อยครับผม โอเค มาหาเรื่องเองนะ ช่วยไม่ได้นะ อ่า ก็มาคุยนะ อ๋อ เอนโด อ่า ได้ทีมที่ต้องแข่งต่อไปเนี่ย คือโรงเรียน เอ่อ อะไรวะ ลืมนะ เป็นโรงเรียนที่ เอ่อ ลืมฮะ ลืม ลืมชื่อนะ ผมจะเรียกว่าโรงเรียนป่องกระโพทองพับนะ เพราะแบบโรงเรียนป่องกระโพทองพับนะ อ๋อ มันแนะนำระบบการหาคนนะ โอเค อ๋อ โอเค go to เอ่อ อะไรสักอย่างนะ โอเค ฮิลแป๊บ ไอ้นี่คือที่ฮิลนะ อ่า โอเค let's go อ่า ตรงนี้ โอ้โห เดินรถไฟเลย รถไฟมนุษย์นะฮะ เอาโกอิจิ อ่า โกอิจิก็ไม่สนนะ ไปแล้ว ไปพวกเรา โซเมกะก็บ่นนะ ทำไมเราต้องพึ่งโกอิจิด้วยวะ ในเมื่อมีมันทั้งคนนะ อิจฉานะผม อิจฉาโกอิจินะฮะ เพราะโกอิจิมัน มัน มันมีท่าไม่ตายไง โซเมกะมันไม่มีนะ เกมนี่แหละ จะไปฝึกท่าไม่ตายให้โซเมกะนะฮะ โอ้กล่อง หาเรื่องจังเลย ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งพี่ no ผมจะเก็บกล่อง อ๋อ ได้เหรียญนะ เหรียญพวกนี้เอาไปหลอด เอาไปหยอดกาชาปองนะ เดี๋ยวค่อยพาไป อ่าฮะ อ๋อ สวัสดี ใครอ่ะ อ่าฮะ อ๋อ เด็กดอกนะ อ๋อ เด็กนะ อะไร อะไร ให้ผมทำอะไรพี่ จะให้แข่งไอ้พวกเด็กเนี่ยเหรอ เอา เอาก็ได้ โอเคฮะ โอเคครับผม เอา รังแกเด็กปะเนี่ย โอเคนะฮะ ในเมื่อเขามาหาเรื่องเราก็ต้องจัดหนักฮะ เด็กเราก็ไม่เว้นฮะ เอาโรลี่เหรอ โอ้โห มาเหอะ จะตบให้เละนะ อยู่ดีไม่ชอบนะ อ่า โอเค เค เอฟ ซี นะ เหี้ยไก่ทอด โอเคครับผม ขอจัดทีมแป๊บนะ อันนี้ผมขอให้เป็นกอง กองนี้ครับผม อ่า เพราะไอ้สองตัวนี้คือแบบผมให้มันเลี้ยงอย่างเดียวนะ ไอ้สองตัวเนี้ย โอเค แป๊บนึง มึงไม่ควรไปเป็นกองหน้านะ มึงเป็นกองกลางไป เอ้ย ไม่ไหวอะ นี่ ปั๊บ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นตรงนี้ อันนี้มันเป็นตรงนี้ แล้วก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ โอเค แบบนี้แหละ โห ต้องแข่ง โอ้โห ดูดิ เด็ก มา พี่จะตบให้เละ อยู่ดีไม่ชอบ เอ้า ทำไม สไลด์เด็กนี่มี หืย นะฮะ รังแกเด็กนี่งานถนัดของเรานะ ไปเลย เอาฟาวล้ำหน้านะ โอเค รังแกเด็กนะ สไลด์เด็ก <laughs> เฮีย รังแกเด็กนะ โอเคฮะ ไม่ต้องครับผม พี่ลุยคนเดียวได้นะ นะ ดูดิจะเลี้ยงได้ไหม ฮึบ โอ้โห ไหวว่ะ เอาฟาวเฉย เคยเห็นไหม ไอ้ฟูเตะเด็กอะ เตะเด็กนี่งานถนัดของเรานะ เตะเด็ก เฮ้ย มาวะรังแกเด็กอะ ไม่ไหวอะ โอเค ขอสักประตู เต็มเต็ม เฮ้ยเด็กมีท่าว่ะ เฮ้ยเป็นเด็กก็มีท่าเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ทีมเราไม่มีท่าเลยนะเพราะโกเอนจิไม่อยู่นะ อ้าว เค เอฟ ซี เอาจริงครับผม อ่า เค เอฟ ซี เอาจริงแล้วมาไก่ทอดนะ กับสไลด์เด็กนะงานถนัดของเรา อ่าไอสัตว์ อะไรพี่โหดกว่าไอ้หนู ไปเล่นที่อื่น เตะแล้วก็ยิง โอเค รังแกเด็กนี่งานถนัดของเรานะ เด็กไม่มีทางสู้แล้วก็ ไปทำอะไรเขาเนี่ยฮะ อะไรครับ เล่นอะไรครับผมเล่นอะไรเกรงใจผมบ้างนะ สไลด์เด็กนี่งานถนัดของเรานะ ไปตายไส้สัตว์ ฟับ เตะ โอ้ยเตะเบาไปอ่ะ ไม่น่าเข้านะ โอเค อ่อนให้นะ โอ้ตัวอเมริกาเหนื่อยแล้วอ่ะ อันนี้คุมไอ้นี่ไว้คุมนี่ไว้ จะเตะไปไหนอะพี่ รู้สึกไม่ภูมิใจเลย โหไม่ภูมิใจเลยเนี่ยโอ้ ต้องรังแกเด็กหน่อยดิแบบถล่มมันให้เละ โอ้โหโดนเด็กสไลด์ว่ะ อ่าสไลด์มาสไลด์กลับไม่โกงเอ้าว่าวอีก อ้าวไอแว่นมีประโยชน์แล้วฮะ ไป โอเค นำหนึ่งศูนย์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยผมจะยิงให้เละเลยคอยดู ผมจะถล่มมันให้เละนะเด็กเราก็ไม่เว้นนะ มา เอาจริงแล้วเมื่อกี้อ่อนให้ สไลด์เด็กนี่งานถนัด โอ้ตัวอเมริกาเหนื่อยอะ โอ้ไหวอยู่ เฮ้ย ลืมบอลไอสัตว์ โหลืมบอลได้ไงอ่ะ เอาฟาว ตัวมีโอกาสเหนื่อยแล้วอ่ะ เอาล้ำหน้าอีก โอ้ ขออย่างน้อยครึ่งนี่ขอยิงสักประตูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เดี๋ยว เข้าวะ เอ้ยแรงๆไปเลย โดนไปหนึ่งประตู โถกระจอก เจอมาเหอะ โหโซเมกะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโซเมกะออกนะ วิ่งไปเลย เด็กโดนสไลด์เฮือ วิ่งไป วิ่งไปเลย ฮึบ นะแล้วก็ปั๊บตรงนี้ก็ ยิง ล้ำหน้านะโอ้ ท่าเยอะเลย โอ้โซเมกะไม่ไหวจริง สไลด์เด็กนี่งานถนัดของเรานะเออ รังแกเด็กนี่งานถนัดของเรานะ เอาเอาลุยเดียวเนี่ย ขอใกล้ๆ อืม โหชะท่า โอเค โอเคมีท่าก็ใช้ไป ใช้ได้ให้ตลอดเธอกัน ปั๊บยิง โอเคสามศูนย์ เอาให้เละ บอกเลยงานนี้พี่เอาให้เละ เด็กก็ไม่เว้นงานเนี้ยเอาจริง หลักแกเด็กนี่งานถนัดของเรานะ โอเคโซเมโอกาสเหนื่อยก็ยังไหวอยู่นะ ไหวปะวะสามคน โอ้โหไม่ไหวว่ะ สไลด์เด็กอีกแล้วนะ อะไรใช้ท่าอะไร โอ้โห ไม่ไหวว่ะ อ้าว ฟาวไอ้สัตว์ อะไรฮะ กูจ่ายกรรมการไปแล้ว กูจ่ายไปแล้วฮะ ยิง ไม่ไหวว่ะ ขอยิงโด่งแล้วกันนะ เอาเข้าเฉย โอ้ย สี่ศูนย์ รังแกเด็กนี่งานถนัดของเรานะ โหเหนื่อย โหดูดิ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกันเกือบหมดอะ โหเหนื่อยมาก โหไม่มีแรงอะ เอาจริง เตะเด็กนี่งานถนัดของเรา ขึ้นไปเลยมึงอะ คนอื่นเขาเหนื่อยกันหมดแล้ว ขึ้นไป ปั๊บ วิ่งไป ไหวไหม ไหวว่ะ สี่ศูนย์ <laughs> เหี้ย สี่ศูนย์ โห เวลอัพกันอะ คอยดู อือหือ เคเอนโดได้ท่าใหม่นะ แล้วก็ไอ้นั่นก็ได้ท่าใหม่ครับผม โอเค โอเค ได้ท่าใหม่กันเกือบหมดนะฮะ อ่านะ โอเค อ่า โอเค ฝึกครับผม อ่า โซเมกะนะ ก็พูดนะ โอเค อ่า ทุกคนเยี่ยมมากเลย อ่า ซ้อมต่อครับผม อ่า อ่า ซ้อมนะ ซ้อมกับพวกเด็กนะครับผม โซเมกะนี่ตั้งใจที่จะมีท่าไม่ตายเหมือนกับ เอ่อ โกอิจินะ อ่า กับ อ่า โซเมกะนะครับผม โซเมกะ นาย อ่า อ่าฮะ โอเค โอ้ โอ้โหโหโห อะไรอะ ไอ้นี่ครับผม โอเค นายอะ หืมมาพูดนะฮะอะไรงงครับผม อ่าโซเมกะไปซ้อมต่อนะ เฮ้ย หุยมังกร เฮ้ยเกือบได้แล้วนะ โอเค เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโซเมกะเกือบแล้ว อ่า โอเคปาไปซ้อมต่อนะ เคโซเมกะก็ไปซ้อมต่อนะครับผม อ่า อ่าครับผมโกอิจิก็แอบมองอยู่นะฮะ แล้วไอ้นี่ก็มาพูดนะนายจะปล่อยไว้แบบแบบนี้เหรอ คิดสิ ว่าน้องสาวนายน่ะอยากให้นายเลิกเล่นฟุตบอลเหรอ นะก็โดนพูดแทงใจดำไปนะ แล้วก็ไป ฮะ โอเคลุกขึ้นนะผม อ่าโอเคเตรียมตัวครับผม อ่าเตรียมตัวไปแข่งกับโรงเรียนไอ้นั่นอะอะไรวะ อืม อ่าไม่ โอเคคาเบียม่าอะไรฮะ อ่าโกอิจิก็แอบมองอยู่นะฮะ โอเค ก็ไปนะ โกอิจิก็แอบห่วงทีมอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับผมผมว่าเราพรก่อนแค่นี้ดีกว่านะผมเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันกับ Inazuma Eleven นะครับผม ก็มาต่อกับสานต่อกับตำนานนะครับผมว่าใครแพ้ว่าอยู่ทีมตูนะนี่คือคำคมนะครับผม เอาไอสัตว์อยู่ดีก็มาหาเรื่อง ก็ได้เอากดผิด โอเคครับผมกดผิดโอเคครับผมบายครับผม